สำหรับไทม์ไลน์การจ่ายเงิน หมื่น บาทดิจิทัลก็ยังคงยึดตามเดิม แบ่งเป็น สาม กลุ่มหลักๆ ก็ได้แก่กลุ่มเปราะบาง กลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟน และก็กลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน โดยจะมีรายละเอียดของการลงทะเบียนและก็การรับเงินที่แตกต่างกันดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มเปราะบางก็ได้แก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และก็ผู้ที่มีรายได้น้อย ที่ไม่ต้องลงทะเบียน แต่ว่าจะได้เงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน รอบแรกก็มีการแจกไปแล้วนะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนจนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และที่เหลือก็มีการตกหล่น จะมีการโอนซ้ำให้อีก สาม รอบด้วยกัน กลุ่มที่สอง กลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟน อันนี้ก็ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐกันไปแล้ว กลุ่มนี้ก็รอผลอย่างไม่มีกำหนด และกลุ่มสาม กลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน คาดว่าในเดือนนี้เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเปิดให้ลงทะเบียนกับธนาคารของรัฐ ซึ่งในกลุ่มสองและกลุ่มสามต้องรอให้การจ่ายเงิน หมื่น บาทของกลุ่มที่หนึ่งเสร็จสิ้นไปก่อน ระหว่างนี้กลุ่มที่หนึ่งสามารถเข้าไปเช็ควันเงินเข้าได้ตาม ห้า ช่องทางตามนี้ หนึ่ง เว็บไซต์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง เว็บไซต์ GovWelfare สาม เว็บไซต์ GovWelfare สำหรับคนพิการ สี่ แอปพลิเคชันรัฐจ่ายของกรมบัญชีกลาง และ ห้า ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านระบบตอบรับอัตโนมัติ โทรไปที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า กด หนึ่ง กด ห้า สามารถโทรได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดและนักขัตฤกษ์และโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง